สวัสดีครับ วันนี้รีวิวอะไรง่ายๆแล้วกันครับ ขาไมโครโฟนแบบ low profile คือตั้งแต่พงเปลี่ยนมาใช้ขาไมค์ตัวนี้ มีคนถามพงเข้ามาเยอะมากเลยครับว่าขาไมโครโฟนเนี่ยมันเป็นของอะไร คือมันสวยแล้วมันก็เวลาเข้าอยู่ในเฟรมมันไม่เกะกะไงใช่ไหมคือพงไม่เคยตอบในคอมเมนต์เลย เพราะว่ามันราคาสูงมากๆครับ แล้วก็พงไม่แน่ใจหาซื้อในไทยได้ไหม แต่พงหาไม่เจอครับ ก็ไปซื้อที่อเมริกาแล้วก็ ship เข้ามาที่ไทย ไม่ได้ไปเองนะ ใช้แบบว่าให้เขาส่งเข้ามาที่ไทยเลย ราคาแรงมากครับ เฉพาะตัวขา ราคาเท่าที่พงหาได้ถูกที่สุดประมาณ 300 ดอลลาร์ แล้วก็ clamp ซื้อแยกต่างหากนะครับ clamp หนีบโต๊ะเนี่ยราคาอยู่อีกประมาณ 80 เหรียญครับ รวมๆก็ 380 เหรียญ แต่อย่าลืมว่าซื้อของที่อเมริการาคายังไม่รวม tax ใช่ไหมครับ พงโดน tax อีกประมาณ 8% มั้ง แล้วแต่รัฐ แต่ก็ตีตัวเลขไป 8% แล้วก็รวมกับ shipping cost อีก แล้วพอมาถึงไทยก็ต้องเสียภาษีนำเข้าอีกใช่ไหมครับ รวมๆแล้วเนี่ยพงโดนขาไมค์ตัวเนี้ย ก็เกือบๆจะ 20,000 บาทได้ครับ แต่ไม่เสียดายเงินนะครับ เวลาใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันคุ้มค่าเงินที่จ่ายครับ แต่ก็ไม่ได้แนะนำให้จะต้องซื้อขาไมค์แพงแบบนี้ คือมันเป็นขาไมค์ที่ครบทุกอย่างที่ขาไมค์ควรจะมีครับ ไม่ว่าจะเป็นการร้อยสายเก็บเข้าไปไม่ให้สายเนี่ยมันเกะกะ แล้วก็สามารถใช้สายเส้นหนาๆได้ด้วย แบบสาย balance เนี่ยสามารถยัดเข้าไปได้ครับ แล้วก็พวกข้อต่อเนี่ยทำงานได้ smooth ดีมากๆ เดี๋ยวคอยดูนะครับ คือน่าจะเห็นแล้วล่ะว่ามันทำงานได้แบบแทบจะ ไม่มีข้อที่เราจะติอะไรมันเลย คือพงคิดว่าสำหรับคนที่ต้องพูด talking head แบบพงหรือว่าใช้กับการ streaming หรือกับการคุย Discord แล้วต้องเล่นเกมไปต้องพิมพ์งานไป คือแน่นอนครับพื้นที่ด้านล่างเนี่ยมันจะเหลือให้เราสอดแขนเข้าไปแล้วก็ทำอะไรก็ได้ครับ ก็จะไม่ได้เกะกะ แต่คนที่ใช้ขาไมโครโฟนมาเนี่ยก็จะทราบกันดีครับว่าขาไมโครโฟนแบบนี้หรือจะเป็นแบบ boom arm ห้อยๆลงมาเหมือน Rode PSA1 หรือ Blue ก็แล้วแต่ครับ มันจะรับน้ำหนักของไมค์ได้แค่ในระดับเดียวเท่านั้น ถ้าไมค์ที่เบาไปอย่าง MV7 ตัวนี้เป็นไมค์ที่ถือว่าน้ำหนักเบาครับ ถ้าเกิดเอาไปใช้กับขาไมค์พวกนั้นมันจะถูกดีดขึ้นครับ แล้วมันก็จะไม่ลงมา อาจจะขึ้นไปสุดเลยก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าน้ำหนักไมค์มันเบามากๆ แล้วถ้าเกิดมันหนักไปมันก็จะ ถูกกดลงมาแบบนี้ครับ มันก็จะปรับระดับอย่างที่เราต้องการไม่ได้ แต่ว่า ขาไมค์ตัวนี้ครับสามารถปรับแรงตึงข้างหลังได้ มันก็เลยทำให้ขาไมค์ตัวนี้มันรับน้ำหนักของไมโครโฟนได้แทบจะทุกรูปแบบเลย แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดนะครับ สกรูที่เอาไว้ขันไมค์เข้าไปเนี่ยมันจะใส่กับไมโครโฟนได้แค่ไซส์เดียว ถ้าจะใช้ไซส์อื่น ก็ต้องหาน็อตหาหัวมาแปลงกันอีกทีนึง ซึ่งตรงนี้ในชุดเนี่ยไม่ได้มีตัวนั้นมาให้ครับ แต่ว่าจริงๆขาไมค์แบบนี้ครับมันราคาสูงเพราะว่ามันใช้งานกับระดับ professional มากๆ คือในห้องส่งที่เขาต้องการใช้ไมโครโฟนหลายๆตัว มีคนอยู่ในห้องส่งหลายๆคน คือเราสามารถ customize ได้เยอะมากๆครับ ก่อนที่จะสั่งซื้อมา แต่วันนี้ไม่ได้มารีวิว OC White ตัวนี้แน่นอนครับ วันนี้มารีวิวตัว Elgato Wave Mic Arm Low Profile เป็นขาไมค์ที่ราคา 3,000 กว่าบาทเอง คือมันเป็นขาไมค์ประเภท Low Profile เหมือนกันครับ แล้วก็สามารถใช้งานทดแทน OC White ตัวนี้ได้แน่นอนครับ แต่ว่าความสะดวกสบายก็คงจะสู้ไม่ได้ แต่ด้วยราคาเนี่ยแล้วก็ความหาซื้อง่าย หลายๆคนก็น่าจะอยากได้มาใช้ ผมก็เลยเอามาทำรีวิวครับ แล้วก็บอกไว้นิดนึงครับว่าก่อนที่จะจบวิดีโอนี้ มันมีอีก part หนึ่งครับที่พงถ่ายแยกไว้ตอนวันที่พงทดลองใช้นะครับ เพราะว่าหลังจากที่พงทดลองใช้แล้วเนี่ยพงค่อยรวบรวมเนื้อหาแล้วก็เอามาทำรีวิวใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนั้นมันมีสิ่งหนึ่งที่พงลองแล้วพงเซอร์ไพรส์มากทำให้พงคิดว่าคนที่ต้องการใช้ขาไมค์ low profile ตัวนี้อาจจะต้องซื้อถึง 2 ตัวเลยทีเดียว เดี๋ยวไปดูกันครับรีวิวนี้ ตอนนี้เราเปลี่ยนชุด setup ไมโครโฟนเรียบร้อยแล้วครับ ของเก่าขาไมโครโฟนเป็น OC White Low Profile แล้วก็ไมโครโฟนเป็น Shure MV7 แต่ว่าตอนนี้ขาไมโครโฟนเป็น Elgato Low Profile แล้วครับ แล้วก็ไมโครโฟนเป็น Rode Video NTG ก็เป็นคอนเดนเซอร์แล้วเสียงอาจจะก้องๆบ้างนะครับ แต่ว่าตอนนี้อยากจะให้ดูว่ามันสามารถใช้งานได้ดีครับ แล้วก็เหตุผลจริงๆที่เอา Rode ตัวนี้มาลองอัดเสียงให้เพื่อนๆดูก็คือ จะได้เห็นครับว่าใครมีพวกไมโครโฟนติดหัวกล้องอยู่แล้วเนี่ยสามารถเอามาใช้กับขาไมค์ low profile นี้ได้เลย แม้ว่าสกรูเนี่ยมันจะไม่ได้มีไซส์เดียวกัน แต่เขาจะมีถุงนี้ครับให้มาในกล่องใช่ไหมครับ ในถุงนี้ประกอบไปด้วยแน่นอนครับ ประแจเอาไว้ปรับความตึงของตัวข้อต่อครับ ก็เหมือนตัว OC White เลยครับ เราสามารถปรับความตึงได้ แต่ว่าอันนั้นน่ะมันจะเป็นข้อต่อที่มีความไฮโซกว่าครับ อันนี้มันจะแค่ปรับความแน่น แต่อันนั้นมันจะใช้ปรับแรงดันเอา ตรงนี้ถ้าเกิดใครที่ต้องการความนุ่มก็อาจจะต้องดูตัวนู้น แต่ว่าตัวนี้ปรับความแน่นเอาครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีอาการคลายบ้างก็ต้องมาขันให้มันแน่นใหม่ แล้วก็สกรูอะแดปเตอร์3ไซส์ที่เขาให้มาเนี่ยก็เรียกว่าเป็น มาตรฐานที่ใช้กันทั่วๆไปของไมโครโฟนตามท้องตลาดนะครับแต่ว่าขนาดเป็นเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้อีกทีนึงเพราะว่าผมเคยเจอไมโครโฟนหรือว่าขาไมโครโฟนบางตัวเนี่ยที่ขนาดเนี่ยมันขันไม่พอดีเหมือนกันก็จะไม่ได้เลือกใช้แต่ว่าอันเนี้ยเท่าที่ผมลองมาเนี่ยกับไมโครโฟนที่ผมมีวิดีโอ NTG ตัวนี้แล้วก็มี Shure MV7 แล้วก็มี shotgun ของ Rode ตัว NTG 4 Plus ตรงนี้ใช้ด้วยกันได้หมดเลยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อมูลให้เพื่อนๆเอาไว้ลองเช็คดูได้ว่าไมโครโฟนของใครเอามาใช้กับอะแดปเตอร์พวกนี้เพื่อจะวางบน Elgato Low Profile ตัวนี้ได้บ้างทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องข้อต่อกันบ้างดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงเมื่อเทียบกับตัว OC White ที่พงทำให้ดูเมื่อกี้ ก็ตรงนี้น่าจะเห็นกันว่าเวลาเราโยกซ้ายโยกขวาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยนะครับสะดวกสบายมากๆแต่ว่ามันมีข้อเสียคือตรงนี้ครับที่มันยึดกับแคลมเนี่ยมันไม่มีตัวล็อกนะเวลาที่เราอยากจะยกเนี่ย เราก็ มันก็ไม่มี safety ครับไม่มีตัวล็อกสามารถยกขึ้นยกลงได้เลยแล้วก็เรื่องความสะดวกสบายอย่างที่บอกว่ามันคงจะไม่ได้เท่ากับขาไมค์ราคาเป็นหมื่นก็คือเวลาที่เราจะปรับความสูงครับ คือมันก็ไม่ได้ปรับยากอะไรนะแต่ถ้าเกิดพูดถึงความง่ายแล้วเนี่ยตัวนั้นมันง่ายกว่าแล้วก็ปรับได้เร็วกว่าแล้วก็จุดที่ต่างกันมากที่สุดก็คือข้อสุดท้ายครับถึงแม้ว่าตรงนี้จะบอกว่าเป็นหัวบอลก็แล้วแต่แต่ว่าเวลาจะใช้เนี่ย ก็ต้องทำแบบพงเมื่อกี้ครับก็คือต้องคลายล็อกก่อนเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนกับ OC White ตัวนั้นส่วนเรื่องการร้อยสายเก็บเข้าไปเนี่ยหลายๆคนจะซีเรียสมากๆแล้วก็อยากให้มันใช้งานง่ายแล้วก็สวยตรงนี้พงคิดว่าตัวนี้ทำได้ดีครับเพราะว่ามันเป็นระบบแม่เหล็กครับพงสามารถที่จะดึงขึ้นมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับแล้วก็เวลาปิดก็แค่วางลงไปก็จะเป็นแม่เหล็กคอยดูดติดแล้วส่วนเรื่องราคาครับขาไมค์ตัวนี้อยู่ที่ประมาณเกือบๆจะ 4,000 บาทใช่ไหมแต่ว่าก็ให้มาครบเลยครับแคลมหนีบโต๊ะอะแดปเตอร์ใช่ไหมแล้วก็มีประแจในการปรับความแน่นความตึงของขาไมค์ที่จะเอาไว้ปรับสูงต่ำแล้วก็มีตัว arm low profile ครับก็มีเท่านี้แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมคิดว่ามันดีมากๆแล้วก็ตอนต้นวิดีโอที่ผมบอกว่าอาจจะต้องซื้อ2ตัวเนี่ยเพราะว่ามันสามารถใช้วางกล้องได้ด้วยครับจริงๆตอนแรกที่พงคิดภาพไว้ในคอนเทนต์นี้ก็จะไม่ได้มีซีนตรงนี้ที่พงจะพูดตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนแรกพงกะจะ test แค่การใช้กับไมโครโฟนแต่ว่า ระหว่างที่ test ระหว่างที่อัดเนี่ยก็ได้มาเจอพบว่ามันสามารถที่จะเอามาตั้งกล้อง full frame ใส่เลนส์เข้าไปใส่ไมค์เข้าไปรองรับน้ำหนัก 1.2 1.3 กิโลก็สามารถทำงานได้แบบสบายๆครับแต่ความสะดวกสบายอาจจะไม่ได้สะดวกสบายมากนักเพียงแต่ว่าถ้าพงเอาหัวบอลมาใส่คิดว่าน่าจะสบายมากกว่านี้ครับก็เป็นตัวเลือกที่น่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยที่มีงบประมาณไม่ได้สูงน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีครับเพราะว่ามันสามารถใช้วางกล้องได้ด้วยครับเวลาที่เราอยากจะเอามา live stream ใช่ไหมครับแล้วโต๊ะบางคนเนี่ยไม่มีพื้นที่ด้านหลังที่จะวางขากล้องหรือว่าอาจจะติดปัญหาเรื่องที่มันติดกำแพงด้านข้างแล้วก็มันหมดพื้นที่จริงๆหรือว่าบางคนเนี่ยก็ไม่อยากที่จะซื้อขากล้องมาแล้วเพราะว่าห้องไม่มีพื้นที่ในการวางของเท่าไหร่ขาไมค์ low profile ตรงนี้ครับสกรูที่ให้มาเนี่ยสามารถเอามาหมุนเข้ากับกล้องได้เลยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันใช้งานได้สะดวกสบายขึ้นเนี่ยผมคิดว่าวางหัวบอลเข้าไปก็น่าจะทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วยครับแล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นรีวิวของตัวขาไมโครโฟน Elgato Wave Mic Arm Low Profile ตัวนี้ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจลองสั่งซื้อที่ร้านเทพแกดเจิตหรือลงไปดูลิงก์ด้านล่างที่ผมจะทิ้งเอาไว้ให้ก็ได้ครับยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดคิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พงต่อไปหน่อยครับไว้เจอกันอีกที่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ